เอาละครับคืนนี้ตี 2:15 นาทีนะครับเรามีนัดกันนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดนะครับ3เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกแมนยูชนะรวดทั้ง 3 นัดนะครับแล้วก็เกมนัดล่าสุดนะครับในฟุตบอลเอฟเอคัพก็สามารถจุดโทษชนะไบรตันมาแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิง ตอนนี้ขวัญและกำลังใจถือว่าดีแบบสุดๆไปเลยครับ และตัวหลักๆในวันนี้ของแมนยูไนเต็ดนะครับที่จะลงเล่นได้นะครับนำทัพโดยมาคัสแรดฟอร์ดนะครับอองโตนี่มาร์ซิยาลแอนโทนีนะครับและมีลุ้นเซอร์ไพรส์จากบรูโน่เฟรนันเดสครับวันนี้ว่ากันว่าจะสามารถลงเล่นได้ครับแดนกลางจะเป็นคาเซมิโร่จับคู่กับทางคริสเตียนอีริกเซนนะครับเกมรับนำทัพโดยแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ทางลุคชอครับและด้านขวาจะเป็นทางวันบิซาก้าซ้ายเป็นดาโลนะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดคยาเหมือนเดิมครับ ส่วนทางทีมเจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ดีนะครับ2เกมหลังสุดพวกเขาแพ้รวดมาทั้ง 2 เกม และไอ้2นัดที่ว่านี้นะครับแพ้คู่แข่งรวด 2 นัดเกมล่าสุดโดนนิวคาสเซิลถล่มไป 6-1 2 เกมที่แพ้โดนคู่แข่งยำไปถึง 9 ลูกด้วยกันครับฟอร์มการเล่นไม่ดีเกมรับเสียประตูง่ายเหลือเกินครับ สำหรับสเปอร์ครับปัญหาณเวลานี้ก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับยังหาจุดเปลี่ยนของตัวเองยังไม่เจออนาคตยังดูมืดมนครับวัดฟอร์มกันแล้วนะครับ ณ ชั่วโมงนี้นะครับ ณ นาทีนี้ครับ ฟอร์มการเล่นของแมนยูไนเต็ดถือว่าดูดีกว่านะครับ ขวัญและกำลังใจกำลังมาเต็มจากการเข้าสู่รอบชิงฟุตบอลเอฟเอคัพมาได้ด้วยนะครับ และคู่นี้นะครับย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลัง 4 เกมหลังสุด ปรากฏว่าแมนยูชนะสเปอร์รวดทั้ง 4 เกมเลยครับ เกมนี้นะครับถ้าเกิดแมนยูเก็บ 3 แต้มได้ก็จะเป็นการการันตีอันดับที่ 4 เลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นนะครับดูจากทุกองค์ประกอบแล้วนะครับวันนี้ถือว่าแมนยูไนเต็ดดูดีกว่าสเปอร์เยอะมากครับก็เชื่อว่าเกมนี้แมนยูจะบุกไปเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากและจะเป็นการชนะแบบ 2 ประตูขึ้นไปด้วยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าเกมนี้จะจบลงอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับแล้วก็ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ